สวัสดีค่ะท่านผู้เล่นโยคะทุกท่าน เราเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูบิ๊ก วันนี้มาเล่นท่านั่งบิดตัวนะคะ ท่านี้เนี่ยชื่อภาษาสันสกฤตเนี่ยเรียกว่า Marichyasana 3 หรือว่า Marichyasana 4 ภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะนึกไม่ออก <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องข้อมูลเดี๋ยวยังไงจะหาเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขียน ลงไปในตรง title ให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูการบิดตัวก่อน นะคะครูจะเล่น การบิด ตัวท่า Marichyasana เนี่ยใน ระดับที่น่า เหมาะสมสำหรับร่างกายของคุณครูวันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเล่นท่าปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวตัวเองก็จะรู้ว่า จะทำท่านี้ได้ดียังไง ครูก่อนจะ เล่นท่าเลยเนี่ย ถ้าท่านผู้ฝึก ไม่ได้ไปดูรายละเอียดของการ บิดตัวแล้วก็หลักการบิดตัวที่ดีในการใช้ลำตัวที่ถูกต้องนะคะ กรุณาไปดูวิดีโอตัวนั้นก่อน เพราะว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยครูจะให้รายละเอียดไม่เยอะเท่าวิดีโอตัวด้านล่างนะคะ แล้วอาการการบิดตัวของลำตัวที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมาก ในการเล่นท่าบิดตัวโดยเฉพาะผู้หญิงเรานะคะ โอเค Marichyasana 3 Alright ถ้าเต็มมันนะคะ คือขาเนี่ย จะอยู่ด้านในของขาตรงนะคะ ครูบิ๊กเนี่ยไม่ค่อยได้สอนมาริชาสนะ ท่าเต็มสำหรับนักเรียนที่เนี่ยนะคะ เพราะครูมีความรู้สึกว่าเป็นท่าที่ ใช้กำลังเยอะ แล้วก็ คนเนี่ย อาจจะฝืนร่างกายมากพอสมควร คุณครูเนี่ยจะชอบให้นักเรียนเนี่ยเล่นท่ามาริยาสนะโดยที่ขาเนี่ย ไขว้ กับขาตรงนะคะ การวางเท้า มีให้เลือกนะคะ แล้วก็การใช้มือเนี่ยก็มีให้เลือกเหมือนกัน ถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าจะไม่สนใจเรื่องการบิดตัวที่เต็มที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ ครูอยากจะแนะนำนะคะ ขาตรงอีกขาหนึ่งเนี่ยไขว้ข้ามไปอีกฝั่ง โอเค ถ้าเต็มถ้าจะเล่นนะคะ ขาเนี่ยจะอยู่ด้านใน ท่านผู้เห็นจะเห็นว่าความสูงของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนระดับ ยิ่งสูงขึ้นปุ๊บเนี่ย ยิ่งต้องใช้กำลังแล้วก็การโน้มตัวเนี่ย เพื่อที่จะบิดตัวให้ได้ประโยชน์นะคะ ซึ่งอย่างนี้เนี่ย คือมันจะรู้สึกยากขึ้นมานิดนึง ถ้าความสูงของหัวเข่าเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ครูเนี่ยสามารถที่จะดึงตัวข้อศอกเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะเล่นท่าบิดตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ได้ลึกขึ้นนะคะ คุณครูชอบการเล่น Marichyasana อย่างนี้ เอาเป็นว่าวิดีโอตัวนี้เนี่ยขอสอนอย่างที่ตัวเองถนัดละกันนะคะ โอเค ขาขวาตึงนะคะ ขาซ้ายข้ามไป เวลาเราวางขาเนี่ยนะคะ จริงอยู่ว่าการบิดตัวเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมากเลยในช่วงตัว แต่ว่าการวางเท้าสำคัญมากนะคะ อย่าบิดตัวแล้วลืมว่าตัวเองเนี่ยมีขาวางอยู่ที่พื้นนะคะ ขาเรายังต้องที่จะเกิดการกระชับ เราต้องไม่ปล่อยให้ขาเนี่ยไม่ทำงาน โอเค วางส้นเท้าลง หัวเข่ากับนิ้วเท้าเนี่ยนะคะ ชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า คือให้เกิดการเกร็งกระชับกล้ามเนื้อประมาณหนึ่ง โอเค ขาซ้ายนี่ครูก็ไขว้แล้วก็เอาเท้าเนี่ยวางพื้น ถ้าท่านผู้ฝึกไม่แข็งแรงมากนะคะ ลำตัวเนี่ยแข็งพอสมควร มือขวาเอามากอดเข่าไว้ ถ้าท่านผู้ฝึกสามารถที่จะลงลึกได้แล้วก็ตัวเนี่ยไม่แข็งมากนะคะ สามารถที่จะบิดได้มากขึ้นเนี่ย ท่านผู้ฝึกสามารถที่จะเอาข้อศอกนะคะคือเหมือนกับข้ามข้อศอกเนี่ยเอาไปไว้ด้านนอกของเข่าซ้ายได้ โอเค มี2 options มือซ้ายนะคะ ก็เพียงแค่เดินไปทางด้านซ้าย แล้วก็เดินไปทางด้านหลัง มือซ้ายนี่ท่านผู้ฝึกสามารถที่จะขยับได้ตลอดเวลา อยู่ที่ว่าท่านผู้ฝึกเนี่ยบิดได้ลึกมากน้อยแค่ไหน โอเค คุณครูชอบให้มือด้านหลังเนี่ยอยู่บนนิ้วมือ เพราะว่าแขนด้านหลังนะคะ ที่ครูเรียนมาเนี่ย แขนหลังครูเนี่ยจะไม่ตึง เพราะว่าครูต้องการการงอของข้อศอกเพื่อที่จะช่วยในการเปิดหน้าอก ขณะที่ตัวเองเนี่ย บิดตัว ถ้าแขนตึงปุ๊บ นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย การเปิดของหน้าอกเนี่ยจะยาก ท่านผู้ฝึก ส่วนมากนะคะ เวลาวางมืออย่างนี้ปุ๊บแล้ว เวลาบิดเนี่ย หัวไหล่เนี่ยจะงุ้มเข้ามาด้านหน้า แล้วไม่สามารถที่จะ ดึงหัวไหล่เนี่ยไปด้านหลังได้มากขึ้น เพราะว่าตัวข้อศอกเนี่ยมันล็อกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวครูขอเปลี่ยน มุมนะคะ อยากให้ท่านผู้ฝึกเห็นลำตัว ด้านหน้าก่อน เวลาบิดเนี่ยเป็นยังไง นี่ถ้าบิดไปทางขวาก็ขาซ้ายยืดนะคะ ให้ตัวก้นกบเนี่ย กระดูกก้นเนี่ย ติดพื้นไว้จัดสะโพกดีๆ ขาขวาไขว้นะคะ ขอเป็นนักเรียนที่เป็นตัวอย่างของนักเรียนที่ยังไม่แข็งแรงมากก่อนนะคะ เอามือเนี้ยกอดเข่าไว้ ใช่ไหม มือขวาเดินไปด้านหลัง มือซ้ายนะคะ เวลาเรากอดเข่าปุ๊บเนี่ย หน้าที่ของมันนี่คือจะ ดึงเข่าเนี่ยเข้าหาตัว เพื่อที่จะช่วยในการบิดตัว พอดึงเข่าขวาเข้าหาตัวปุ๊บเนี่ยนะคะ เข่าขวาเองนี่ก็ต้อง resist คือต้องต้านไว้ประมาณหนึ่ง คือท่านผู้ฝึกเนี่ยไม่ควรที่จะดึงเข่า จนถึงในระดับที่ นะคะ ดึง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 แล้วก็เข่าเนี่ย ก็คือโน้ม คือถูกดึงไปทางด้านซ้ายและสะโพกขวาเนี่ยก็ยก อันนี้มันก็มากจนเกินไป ถ้าท่านผู้ฝึกมองดีๆนะคะ คือเราต้องการดึงประมาณหนึ่งแล้วข้อศอกเข่าเนี่ยต้อง ค้านนิดนึง เพื่ออะไร เพื่อป้องกันเรื่องสะโพกอยู่แล้ว เราต้องการให้สะโพกเนี่ยไม่เกิดการยก ไม่เกิดการบิดตัว หน้าตรง ตลอดเวลานะให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค แล้วมือด้านหลังล่ะทำอะไร มือด้านหลังอะนะคะ แล้วท่านผู้ฝึกวางปุ๊บเนี่ย พอวางได้ที่แล้วเนี่ย ท่านฝึกต้องการที่จะ ดันมือ ออกจากตัว เพื่อที่จะช่วยในการหมุนแล้วก็เปิดตัว เห็นไหม แล้วเราก็ต้องทำ มือทั้งสองข้างเข่าด้านหน้าพร้อมๆกัน โอเค หายใจเข้า ยืดตัวขึ้นนะคะ หายใจออกใช้มือซ้าย ใช้มือขวา ใช้เข่า นะคะ เก็บท้อง แล้วก็บิดตัว ไปทางด้านขวา หน้าอกบิดไปทางด้านขวา สะโพก resist ตัวหน้าท้องนะคะ ค้านไว้เพื่อที่จะให้สะโพกเนี่ยหน้าตรง หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิด กระดูกสะบักนี่นะคะ กอดกัน หน้าอกเปิด ศีรษะยืด แล้วก็ดันศีรษะไปทางด้านหลัง เล็กน้อยนะคะ คางเปิด หายใจเข้ายืดตัว หายใจออก บิด นะคะ ขาไม่เกิดการหมุน โอเค เวลาจะออกจากท่านะคะ หายใจเข้า กลับมาด้านหน้า ของครูเนี่ย บิดอย่างนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ เพราะว่าตัวเองเนี่ยสามารถบิดได้ลึกกว่านั้น เปลี่ยนข้าง เดี๋ยวครูนั่งทางนี้ละกัน เดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยดูหลัง ว่าเกิดอาการอะไรยังไงขึ้นนะคะ ขาขวาตึง ขาซ้าย ข้ามนะคะ และคราวนี้เนี่ยครูจะเอาเข่าข้อศอกขวาเนี่ยไปอยู่ด้านนอกของเข่าซ้าย มือซ้ายเนี่ยนะคะไปด้านหลัง เท้านะคะ เกิดการ กระชับ หายใจเข้า เราใช้มือซ้ายนะคะ ดันพื้น ท้องเก็บเพื่อที่จะยืดตัวขึ้น หายใจออกนะคะ เก็บท้องเนี่ย เปิดตัวหน้าอกไปทางด้านซ้ายนะคะ สะโพก หน้าตรง หายใจเข้ายืดตัว หายใจออก ปิด มองมือขวาครูนะ มือขวาครูเนี่ยนะคะ จะเกิดอาการเปลี่ยน เพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าเนี่ยครูสามารถที่จะดันได้มากขึ้นละ และครูสามารถที่จะเปลี่ยนมือ คางเปิด นะคะ ศีรษะดันไปด้านหลังเล็กน้อย ดูการจัดร่างกายที่ดีนะคะ หลังเราเนี่ยด้านล่างนะคะ ท่านผู้ฝึกต้องการที่จะ ดึง กระดูกสันหลังเนี่ยนะคะ ไปทางด้านหลัง เพราะว่าหน้าท้องนี้เราเก็บ เราต้องการหน้าท้องเนี่ยนะคะ หรือท่านผู้ฝึกคิดว่าตัวซี่โครงเนี่ยกอดเข้าหากัน พอกอดเข้าหากันปุ๊บ หลังมันก็จะถูกดึงไปทางด้านหลังประมาณหนึ่งนะคะ นั่นคือส่วนล่างของลำตัว ส่วนบนของลำตัวเนี่ยจะเกิดการ ยืดแล้วก็เปิด คือด้านบนเนี่ยจะเปิด ด้านล่างเนี่ยจะปิด ถ้ามองเป็น ถ้า พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เปิดด้านบน หน้าอก เนี่ยมีการขยายนะคะ ตัวสเตอร์นัมเนี่ยก็จะ เหมือนกับว่า ชี้ไปด้านหน้า กระดูกสะบักเนี่ย กอดไปด้านหลัง ท้องทำกันคนละเรื่องเลยนะคะ หน้าท้องเนี่ยจะเกิดการเก็บแล้วก็เกิดการปิด แล้วก็จะมีความรู้สึกว่า กล้ามเนื้อหลังเนี่ยจะถูก เปิด จะถูกยืดไปทางด้านหลัง โอเค อ่ะ ถ้าท่านผู้ฝึกสามารถเล่นท่านี้ได้ ลึกลงไปอีกนะคะ หลังเนี่ยเกิดมีอาการมี mobility มีเกิดการเคลื่อนไหว แล้วก็มี flexibility การยืดหยุ่นที่มากขึ้นเนี่ยนะคะ มือด้านหน้าเนี่ยนะคะท่านผู้ฝึกสามารถที่จะ เปลี่ยน งอข้อศอกแล้วก็ดันเปลี่ยนองศาของ forearms แขนด้านล่างนะคะ ไปทางด้านล่าง เพื่อที่จะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปในช่องนี้ แล้วมือด้านหลังนะคะ แทนที่จะอยู่ด้านหลังปุ๊บเนี่ยท่านผู้ฝึกก็สามารถที่จะเอาเข้าไปในช่องได้ แล้วมือมันก็จะประสานกัน โอเค หมายความว่ายังไง มันก็จะอยู่อารมณ์ประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ฝึกต้องสามารถที่จะเอามือเข้าลึกได้เนี่ย ท่านผู้ฝึกก็จัดการเรื่องมือก่อน โอเค ดึงข้อศอกให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ คือหลังเนี่ยคงต้องเปิดประมาณนึง แล้วก็หมุนแขนลง เอามือเนี่ยเข้าไปในช่อง มือซ้าย นี่ของครูมือซ้ายนะคะ ไปหามือขวา เห็นใช่ไหม ตอนนี้มันกอดกันแหละ โอเค อันนี้จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องกัด เราไม่ได้ห่วงแค่การจับมืออย่างเดียว อาการอื่นๆที่เราเรียนไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ เราต้องสามารถที่จะกลับมาทำให้ได้เป็นปกติ คือตัวยืดนะคะ ตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องนี่นะคะ เก็บคือดันสะโพก หมุนสะโพกไปทางด้านซ้ายณตอนนี้นะคะ แล้วตัวครูเนี่ย หน้าอกนี่จะหมุนไปทางด้านขวา หายใจเข้ายืดตัวนะคะ มันจะไม่มีช่องมากนักสำหรับท้องแล้วก็ขานะคะในการหมุน ซึ่งมันจะยากนิดนึง แต่ว่าท่านผู้ฝึกที่อยู่ในระดับที่เล่นได้แล้ว ท่านผู้ฝึกก็จะรู้ว่าตัวเองนั้นเล่นได้นะคะ ยืดตัวหายใจเข้า ใช่ไหมหายใจออก นี่ครูหมุนตัวหน้าอกไปทางด้านขวานะคะ ตัวหน้าท้องครูนี่เนี่ยหมุนตัวสะโพกไปทางด้านหน้า กระดูกสะบักกอดเข้าหากัน ซึ่งจะยากมากนะคะทำตรงนี้เนี่ย แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้ ท้องเก็บหน้าอกเปิด กระดูกสะบักกอดเข้าหากันนะคะ เปิดคางนิดนึง แล้วก็ดันศีรษะไปทางด้านหลัง ศีรษะนี้จะเป็นตัวที่ส่วนมากแล้วเนี่ย พวกเราจะลืมกันนะคะ เพราะว่าการบิดเนี่ยมันจะรู้สึกถึงช่วงตัวมากกว่า แต่อย่าให้ตัวศีรษะนี้นะคะ เหมือนกับว่างุ้ม หรือว่าคางเนี้ยดึงไปทางด้านหน้า ให้คางเนี้ยดึงไปทางด้านหลังนะคะ เปิด ตัวบิดไปทางขวา หน้าท้องบิดไปทางซ้าย สะโพกหน้าตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ โอเค แล้วก็หายใจเข้า กลับมาหน้าตรง ถ้าท่านผู้ฝึกเล่นสไตล์ที่เป็นสไตล์ Marichyasana 3 เป็นท่าเต็มนะคะ ขาอยู่ด้านนอกเนี่ย คนที่เขาเล่นกันนี่นะคะ เขาก็จะ เอาตัวโน้มให้ได้ลึกที่สุดที่ทำได้ แล้วก็ทำเหมือนกันคือ เอามือลง แล้วการกอดมือเนี่ยจะไปกอดกันทางด้านหน้าของขา ซึ่งครูเนี่ยไม่ได้ฝึกสไตล์นี้มา เลยนะคะ เพราะตัวเองมีความรู้สึกว่าสัดส่วนของแขนกับของขาครูเนี่ย มัน บางครั้งเราเนี่ยมีแขนสั้นกว่าขาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วครูมีความรู้สึกว่าช่วงตัวครูเวลาครูเล่นลึกขนาดนั้นเนี่ย มันรู้สึกไม่ดี ก็เลยไม่ฝืนร่างกายนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ฝึกทำได้ เนี่ยท่านผู้ฝึกก็จะ หมุนแขน มาทางด้านหน้าของขา และมือเนี่ยนะคะ เนี่ยมันก็จะหา มาให้เจอกัน ถ้ามี strap นะคะ อันนี้ช่วยได้เลย สำหรับท่านผู้ฝึกที่แบบว่าเอ้ยใกล้แล้วอีกนิดเดียวก็ทำได้แล้วนะคะ ก็เราก็ใช้ strap เป็นตัวช่วยได้ แต่ก็ต้องจัดท่านิดนึงนะคะ เนี่ยข้างนี้ของครูจะตึงประมาณนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนไปทำข้างซ้าย เดี๋ยวขอ บิดตัวก่อน <laughs> โอเค ไม่เจ็บ ใช้ความสามารถมากเลยนะเนี่ย เราต้องระวังเรื่องข้อศอกด้วยนะคะ โน้มตัวนิดนึง ระวังเรื่องตัวเรื่องกระดูกนิดนึงนะคะ ครูอยากจะทำให้ดูประมาณนึงเนี่ย อารมณ์มันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตัวเราสามารถที่จะยืดขึ้นได้ใช่ไหม แล้วก็บิดสิ อะไรประมาณนั้น นะคะ ถ้าเล่นได้ครูสนับสนุนนะคะ แต่อย่าเข้าท่าแล้วตัวเนี่ยไม่สามารถขยับได้นะคะ อย่าฝืนร่างกายมากขนาดนั้น เพราะว่าการเล่นโยคะเนี่ยกลับมาให้ความสนใจในเรื่องของธรรมะนิดนึงนะคะ เดินสายกลาง อย่าตึงมาก อย่าหย่อนมาก รักษาร่างกายและมีสติกับการฝึกณวันนี้นะคะ ความยากของท่าเนี่ย มันก็จะสามารถ เข้ามาสู่ในการฝึกของท่านผู้ฝึกเอง ถ้าท่านผู้ฝึกเนี่ยฝึกประจำ สม่ำเสมอ นะคะ แล้วก็มีสติ ครูไม่อยากให้ท่านผู้ฝึกเนี่ยเกิดการเจ็บตัวเลยนะคะ เพราะว่า เจ็บตัวได้แน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเล่นโยคะท่ายากๆ ให้ร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะไปเล่นท่ายาก แล้วก็เล่นซะ ถ้ายังไม่พร้อมเล่นในที่ที่เล่นได้ก่อน โอเค เราเจอกันในวิดีโอตัวหน้านะคะ แล้วอย่าลืมแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ ไลค์มา subscribe ซะถ้ายังไม่ subscribe กับครูนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยขึ้น เจอกันในวิดีโอตัวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ